Top of the World วันนี้วันเสาร์ชวนเที่ยวกันแบบฟินๆที่ฟินแลนด์ นั่งเรือตัดน้ำแข็งตื่นเต้นกันสุดๆ กับกิจกรรมใส่ชุด drysuit ลอยตัวอยู่ในทะเลน้ำแข็ง นั่งรถลากโดยสุนัขฮัสกี้ ขี่ snowmobile ไปจับปู king crab และชมความสวยงามของแสงเหนือที่มากันแบบที่พวกเราเห็นเต็มท้องฟ้า ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ช่วงสายๆ 10:25 น.นะครับ วันนี้ผมแล้วก็พี่ตะเกิงสมทรัพย์กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันแล้วครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ไทยคือเสาร์ที่แล้วช่วงสงกรานต์เนี่ยพี่ตะเกิงเดินทางอยู่นอร์เวย์ส่วนตัวผมเนี่ยก็เลยต้องอัดเทปคนเดียวออกไปนะครับเราก็อยู่ญี่ปุ่นในช่วงที่ออกอากาศตอนสงกรานต์ตอนนี้ก็เข้าสู่ปีใหม่ไทยแล้ว
ครับ ครับ
ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ เอาเป็นว่าเราจะเอาทริปสำคัญสำคัญที่เราจะจัดเร็วๆนี้ก่อนนะพี่ตะเกิงก็จะมีรัสเซียเนี่ยล่องแม่น้ำโวกา
ครับ
ซึ่งเป็นทริปที่ได้เห็นทิวทัศน์สวยงามไม่เหมือนใครเราก็จริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะกลัวว่า เฮ้ยไปรัสเซียแล้วจะมีความวุ่นวายความรุนแรงเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยไอสถานที่ที่เกิดขึ้นเหตุคือมันอยู่นอกเขตที่เราเที่ยวกันมันอยู่จังหวัดชานเมืองตอนพี่ตะเกิงไปสงบดีใช่ไหมที่
ใช่ฮะแล้วก็ทริปนี้ก็จะมีสมาชิกที่เป็นผู้อาวุโส
มอสโก
ที่มีชื่อเสียงนะพูดมาก็รู้จักกันแหละนะหลายท่านเลยนะ
อ่า ใช่
4-5 ท่านเลยที่ไป
ที่สำคัญทริปนี้มีคนที่เคยไปทริปล่องเรือแบบเดียวกันเป๊ะเนี่ยเมื่อปีที่แล้วกับเรามาแล้วปีนี้ไปอีก
อ่า ครับ
เพราะว่า
ชอบ
ชอบแล้วเที่ยวนี้เนี่ยเรานอนในมอสโกนอนในโรงแรมที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในโรงแรมที่สวยที่สุดในโลกเรดิสันรอยัลใช่ไหมพี่ตะเกิง
ครับก็คือว่าพูดจริงๆนะถ้าหากว่าทุกท่านชอบ adventure นะชอบการท่องเที่ยวในเมืองที่มันพูดให้ใครฟังก็มีความรู้สึกว่าพอไปมาแล้วก็คือไปรัสเซียหลังโควิดในช่วงที่เขามีข้อพิพาทกับ หลายประเทศทั่วโลกนะฮะ
ยูเครนหลายประเทศนะ
เราจะเห็นบรรยากาศของ รัสเซีย จากสายตาของเราเองโดยไม่ผ่านสื่อ
ครับ
ต่างๆนะฮะการได้ไปเห็นรัสเซียในช่วงที่มันมีข้อขัดแย้งระดับโลกกับผู้คนเนี่ย ผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้ ในการท่องเที่ยวปกตินะครับเหมือนอย่างที่เราไปเบตงเนี่ย
อ่า
นะฮะเราก็ไปเบตงเราก็ไปที่ไหนที่ไหนมาใน3จังหวัดชายแดนสวยงาม
ใช่
รัสเซียเนี่ยนะครับวันที่เราไปที่เครมลินเนี่ยนะ
ฮะ
เราก็ได้ดูสถานที่ท่องเที่ยวครบ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลของคุณปูตินเนี่ยนะขับรถเข้ามาประชุมนักข่าวเต็มไปหมดเลยทุกคนก็ไปดูเพราะว่าไม่เคยเห็น
อืม คือจริงๆแล้วชีวิตในนั้นมันก็ยังดำเนินเหมือนปกติอยู่มันไม่ได้มีเรื่องราวความวุ่นวายอะไรเลย
ใช่แล้วเราก็จะได้เห็นว่าในพื้นที่ต่างๆผู้คนเขาก็ยังทำมาหากินตามปกติ
ครับ
แล้วก็เป็นเมืองที่ต้องบอกว่าเจริญมาก
ครับ
นะไม่แพ้เมืองใหญ่ๆของยุโรปแล้วก็เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ยตึกที่สูงที่สุดในยุโรปเนี่ยอยู่ที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะ
ครับ
ก๊าซพรอมเนี่ย
อ่า
มันอลังการมาก
การปิโตรเลียมรัสเซีย
เพราะนั้นเนี่ยเราไปรัสเซียเนี่ยผมคิดว่าถ้าท่านเป็นนักท่องเที่ยวแบบต้องการสัมผัสความแตกต่างต้องบอกเลยว่าทริปรัสเซียเนี่ยไปเถอะคุ้ม
ครับ
นะฮะ
แล้วก็มีอีกทริปหนึ่งที่ <coughs> จะเชิญชวนเนี่ยนะครับก็คือไปสวีเดนไปเที่ยวเกาะกอตแลนด์ในช่วงฤดูร้อนเพราะหลายคนเนี่ยอาจจะนึกไม่ถึงว่าสวีเดนเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆเยอะแยะมากมายนะครับ
กอตแลนด์เนี่ยนะฮะคุณวิเทียนที่ผมเพิ่งไปกลับมาเนี่ยเราจะพบว่าสวีเดนเนี่ยเอาเข้าจริงเป็นเมืองที่มีในเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยยาวนานมากความที่เขาเป็นไวกิ้งเขาเป็นประเทศที่อยู่ในแถบเหนือการนับถือศาสนาต่างๆเนี่ยการสะสมสิ่งเก่าแก่เนี่ยมันก็มีเยอะไม่แพ้ยุโรปอย่างที่กอตแลนด์เนี่ยนะเกาะทั้งเกาะเนี่ยก็คือเกาะที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาเกาะทั้งหลายของสวีเดนเนี่ยมีประวัติศาสตร์มีโบสถ์มีวัดมีอะไรเนี่ยมากที่สุดแล้วก็เราพาคุณท่องเที่ยวเที่ยวนี้ของสวีเดนเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องของการท่องเที่ยวธรรมชาติอย่างเดียว
ครับ ครับ ครับ
มันเจาะลึกประวัติศาสตร์เหมือนเราไปเที่ยวเยอรมันเหมือนเราไปเที่ยวสวิสเหมือนเราไปเที่ยวโรมอ่ะ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่านี่คือสวีเดนที่มันมีประวัติศาสตร์ของมันโดยเอกลักษณ์
แล้วหน้าร้อนก็ไม่ร้อนที่สวีเดนเพราะว่ามันอยู่ในใกล้เส้นอาร์กติกเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เป็นหน้าร้อนมันก็ยังเย็นสบายอยู่นอกจากนี้ไปในช่วงหน้าร้อนเนี่ยอีกที่หนึ่งที่อยากจะเชิญชวนไปเนี่ยก็คือแคนาดาคิวเบกซึ่งก็อยู่ในตอนเหนือของอเมริกาเหนือเนี่ยนะครับเราบินไปลงที่มอนทรีออล
ไม่จะสวย ครับ ครับ
จากมอนทรีออลเนี่ยเรานั่งเรือออกจากคิวเบกเที่ยวไปทางฝั่งซีกตะวันออกของแคนาดาเนี่ยไปในหลายเมืองนะไปฮาลิแฟกซ์ซิดนีย์ซิดนีย์ที่ไม่ได้อยู่ที่ออสเตรเลียนะซิดนีย์ที่อยู่ที่แคนาดาไปเมืองสวยๆเยอะแยะมากมายแล้วก็ค่อยๆไล่ลงมาจนกระทั่งเข้าสู่หน้าน้ำอเมริกาเราก็ไปที่เมนเมนนี่ก็จะขึ้นชื่อเรื่อง
ครับ
lobster นะครับเราก็ได้ไปเที่ยวมหานครนิวยอร์กที่ถือว่าเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจหรือเป็นเมืองทางเศรษฐกิจที่สำคัญ
ดังเมืองดังที่สุดของอเมริกาก็คือนิวยอร์กนี่แหละ
ใช่ครับเวลานึกถึงอย่างที่เกิดพูดดังที่สุดนึกถึงอเมริกาก็นึกถึงนิวยอร์กแต่นิวยอร์กอีกมุมหนึ่งเนี่ยนอกจากเมืองเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเป็นเมืองที่มีศิลปะวัฒนธรรม
แล้วก็จุดที่พวกเรา รู้จักกันดีก็คือ Wall Street นะอันนี้ก็โด่งดังมานานถือว่าเป็นตลาดหุ้นที่แบบโด่งดังที่สุดแหละนะ
ครับ อ่า อ่า แล้วก็นอกจากถนนวอลสตรีทเนี่ยถนนบรอดเวย์ก็เป็นอีกถนนหนึ่งซึ่งสำคัญในนิวยอร์กนะครับ
ไชน่าทาวน์ แล้วก็ Fifth Avenue
แคนาดาเราเดินทางกันในช่วงวันที่2ถึง18 กรกฎาคมนะครับอันนี้ก็เป็นทริปที่พูดถึงแบบในระยะสั้นๆเนี้ยว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมาที่พี่เกิงไม่อยู่เนี่ยพี่เกิงไปเที่ยวไปตามล่าหาแสงเหนือที่ฟินแลนด์เป็นไงบ้างพี่
ครับ ฟินแลนด์ทริปนี้นะฮะเป็นทริปที่เราจัดมาแล้วเนี่ยครั้งแรกเนี่ยปีที่แล้วและครั้งที่2ก็คือปีนี้เราจะจัดได้เนี่ยปีละครั้งนะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นทริปที่ถือได้ว่าประสบความสำเร็จอาจจะไม่เท่าปีที่แล้ว
ครับ
ข้อแตกต่างก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ยทริปแรกที่เราจัดเนี่ยเราเห็นแสงเหนืออยู่3คืน
ครับ
แต่ทริปนี้เห็นแสงเหนือ1คืนแต่มากันแบบเต็มฟ้า
ครับ โอ้โหเห็นในภาพแล้วแบบมันมาแบบเต็มจากด้านหนึ่งไปจรดอีกด้านหนึ่ง
ใช่มาแบบเต็มฟ้าแล้วก็ช่วงเวลาที่เขามาเนี่ยเป็นชั่วโมงนะมาแบบอลังการเลยนะครับแล้วที่สนุกก็คือว่าหลายบรรยากาศก็คือทริปนี้มันจะเป็นทริปที่แสงเหนือผสมกับ adventure ของเราเนี่ยนะก็จะแบบไฮไลท์เลยนะซึ่งที่อื่นไม่มี อย่างเช่นว่าไปก็คือไปนั่งเรือตัดน้ำแข็งแล้วก็ไปลอยตัวอยู่ในทะเลบอสเนีย
ใส่เสื้อชุด dry suit
คือเหมือนเทเลทับบี้นะฮะ
ที่ข้างในเป็นลมพองๆ
ตอนนี้เราอยู่ในเรือตัดน้ำแข็งที่ออกไปยังทะเลบอลติกนะครับ เป็นเรือตัดน้ำแข็ง ที่ถูกซื้อมาทำเป็นเรือการท่องเที่ยวโดยเมืองเกมี่นะฮะในฟินแลนด์ ซึ่งกลายเป็นเรือท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากครับ ตอนนี้เขากำลังสร้างบ่อสำหรับ ให้ผู้คนเนี่ยลงไปลอยตัวใน น้ำนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็ไปฟาร์มเรนเดียร์และที่สนุกอันหนึ่งก็คือว่าหมาฮัสกี้เนี่ยเวลามันลากเราไปในทุ่งน้ำแข็งสนุกมากทุกคนหลงรักหมาฮัสกี้ ตอนนี้เรากำลังจะนั่งหมาฮัสกี้ครับไปกับ sleigh ครับเข้าไปในทุ่งหิมะสนุกที่สุด
เออขอนกันใหญ่เลยอ่ะ
นี่ไงไปแล้วนำหน้าไปแล้วอู้ อู้อู้ โอ้โหรีบจังเลยอ่ะโอ้โอ้ว้าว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  ว้าวว้าวว้าวหลุมหลุมหลุม
แม่เป็นไงบ้าง
หลุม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 
แล้วก็ไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือ การที่เรานั่ง snowmobile เนี่ยซิ่งเข้าไปในทะเลบาเรนท์ซีเพื่อที่จะไปจับปู阿拉斯ก้า ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลบาเลนซีนะครับ ซึ่งเป็น จุดในการ จับปู阿拉สก้านะฮะก็จะอยู่ในนี้ ตอนนี้เขาจะฆ่ามันก่อนนะครับ ใช้มีดแทงเข้าไป
Yeah, very strong.
ทำความสะอาดตัวเอง
Toothbrush
on.
ปูอลาสก้านะคะ ไม่ใช่ปูทะเล
นี่แหละค่ะ เราจะไปกินตัวนี้ละค่ะ
ตัวเดียวอิ่มเลยค่ะ
ดูที
เป็นกิจกรรมที่สนุกแล้วก็ไปจับปูแล้วก็มากินปู หัวหนึ่งเนี่ยนะ <laughs> เฉพาะหัวหนึ่งเฉพาะกิจกรรมเนี่ยเป็นหมื่นนะ
ใช่ แล้วกินปูแบบคือปู king crab หรือที่เราชอบเรียกกันว่า阿拉สก้ากินสดๆเนี่ยมันหวานเจี๊ยบเลยนะ
แล้วก็ผมเนี่ยให้รางวัลนะ ผมตั้งรางวัลว่า ผมจะซื้อแก้วของมูมินเนี่ยให้เป็นรางวัลสำหรับคนที่กินมากที่สุด6ขาครึ่งอ่ะ
คือขามันโตนะครับ
แล้วก็มูมินเนี่ยมันก็เป็นมัสคอตของฟินแลนด์อยู่แล้ว โด่งดังมากนะฮะคนที่ชนะเนี่ยเลือกเอาที่สนามบินออสโล เพราะว่าที่สนามบินออสโลเนี่ยมี shop ของมูมินที่ใหญ่มาก สนุกนะฮะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ผ่านมานะฮะและเราจะจัดปีละครั้งปีหน้าเนี่ยจะจัดอีกประมาณสักกุมภามีนา
ครับ ครับ ทีนี้พูดถึงแสงเหนือเนี่ยต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าผมเพิ่งคุยกับคนที่เขาจัดทริปไปดูแสงเหนือแสงใต้เนี่ยเขาบอกเลยว่าการดูแสงเหนือเนี่ยปีนี้จนกระทั่งถึงปีหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นแสงเหนือเยอะที่สุดในรอบ
ครับ
12 ปี คือพระอาทิตย์มันก็จะเปลี่ยนองศาของเขาเรื่อยๆแล้วทุกๆ 12 ปีเนี่ยมันจะวนเอาด้านที่มีจุดบอดของดวงอาทิตย์เนี่ยหันเข้าหาโลกเพราะฉะนั้นจุดบอดของดวงอาทิตย์ที่หันเข้าหาโลกเนี่ยมันเกิดทำให้เกิดความแปรปรวนที่เรียกว่าพายุสุริยะซึ่งแรงกว่าปีทั่วๆไปพอพายุสุริยะมันเกิดแรงกว่าปีทั่วๆไปเนี่ยมันทำให้สนามแม่เหล็กเนี่ยมันเกิดความปั่นป่วนพอเกิดความปั่นป่วนมันก็จะเป็นที่มาของปรากฏการณ์แสงเหนือเอาจริงปรากฏการณ์แสงเหนือจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นนอกโลกไปไกลมากเลยนะครับ <laughs> นอกชั้นบรรยากาศแต่ว่าที่มันมากระทบตาเราเนี่ยมันผ่านมันต้องใช้เวลานานมากกว่าที่ภาพจะเดินทางมาถึงให้เราเห็นได้คือทุกปีมันมีโอกาสจะเห็นในช่วงฤดูหนาวแต่ว่าในช่วงรอบ 12 ปีเนี่ยมันมีโอกาสเห็นเยอะที่สุดทีนี้เราพูดถึงแสงเหนือกันมาตลอดแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะไปพูดถึงว่า Around the World จะจัดทริปที่คุณผู้ชมหลายคนเรียกร้องว่าอยากดูแสงใต้บ้างช่วงหน้าเราจะไปคุยกันว่าเราจะไปดูแสงใต้กันที่ไหนครับ
แต่ไม่ใช่น้ำตาแสงใต้นะ
ถ้าไม่เห็นก็กลายเป็นน้ำตา <laughs> ครับพักกันสักครู่ครับใกล้เราที่สุดที่ดูแสงใต้ได้เนี่ยคือใต้สุดของประเทศออสเตรเลียมีหมู่เกาะที่ชื่อว่าทัสมาเนียเราต้องไปกันตรงจุดใต้สุดของหมู่เกาะทัสมาเนียอีกถึงจะมีโอกาสที่จะเห็นแสงใต้ได้ซึ่งปีนี้เราก็จะจัดกันในช่วงฤดูร้อนเราจัดไปในช่วงเดือนสิงหาคมฤดูร้อนของเราที่เราพูดถึงแต่ว่าทางซีกโลกใต้เนี่ยฤดูมันกลับตาลปัตรกัน
เป็นหนาว
มันจะเป็นฤดูหนาว Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยวตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักรถเช่าหรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่านเราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลกเพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องานปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง LINE @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
มาต่อกันในช่วงที่2นะครับกับ Top of the World ในช่วงสายๆวันเสาร์นะครับเราพูดถึงแสงเหนือที่พี่ตะเกิงไปถึงเนี่ยก็ต้อง ขอบคุณแสงเหนือนะขอบคุณพลังงานพายุสุริยะที่ทำให้เกิดแสงเหนือซึ่งพี่ตะเกิงก็ยังทำสถิติของเราเรือไว้ได้ว่าเราจัดทุกทริปที่ไปดูแสงเหนือเนี่ยยังไม่เคยมีทริปไหนที่ไม่เห็นแสงเหนือหลายคนไปดูแสงเหนือแล้วก็มีหลายครั้งที่ไม่เห็นแต่ Around the World เนี่ยก็ต้องถือว่าโชคดีเพราะว่าเราไปทุกครั้งเนี่ยตั้งแต่เราเปิดบริษัทมายังไม่เคยมีทริปไหนที่ไปดูแสงเหนือเราไม่เห็นแสงเหนืออาจจะเห็นน้อยเห็นมากต่างกันเห็นมากคืนหรือเห็นสว่างเต็มฟ้าแต่เห็นน้อยคืนต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าปรากฏการณ์แสงเหนือหรือปรากฏการณ์แสงใต้ที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมชาติซึ่งเราไม่สามารถกดรีโมทคอนโทรลให้แสงเหนือแสงใต้มากี่โมงมาเมื่อไหร่เราจัดพาไปดูเนี่ยในช่วงที่เราคิดว่ามีโอกาสที่จะเห็นมากที่สุด
ครับ ทริปที่ผ่านมาเนี่ยผมไปชวนเพื่อนมาจากทัวร์อื่น
ฮะ
<laughs> ก็บอกว่าลองพิจารณาของเราหน่อย
ฮะ
นะปรากฏว่าทัวร์ที่ไปนะพอไปแล้วเนี่ยไม่เห็นเลย
เขาเปลี่ยนใจมาไปกับเราแต่ทัวร์ที่เขาไม่ได้ไป
ไม่เห็นเลย6 คืนทีนี้พอของเรามาอยู่กับเราเนี่ยนะฮะเราอาจจะแพงกว่าแต่เราเห็น
<laughs>
ก็เลยแบบรอดตัวไปนะ
เรามากระดวงด้วย
โอ้โหไม่งั้นนะฮะเป็นทริปแสงดูแสงเหนือเป็นทริปที่เครียดที่สุดในการทำทัวร์
ครับ แต่ต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าถึงแม้ว่าเราจะเห็นทุกทริปเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่า
นะครับ จะเห็นทริปครั้งถัดๆไป
เราจะเห็นทุกทริปในอนาคตแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ทำลายสถิติยังเห็นอยู่ทุกครั้งนะครับก็ดีใจเพราะว่าพี่ตะเกิงไปทริปแสงเหนือหรือผมไปทริปแสงเหนือก็ตามเนี่ยโอ้มันต้องลุ้นว่าคืนนี้จะเห็นหรือเปล่าแล้ว มันจะรู้สึกว่ามันต้องเห็นสิแล้วถ้าคืนไหนมันเห็นปุ๊บเนี่ยเราโล่งแล้วว่าทริปนี้อย่างน้อยๆก็เห็นแล้วอะไรเงี้ยนะครับทีนี้ก็มีหลายท่านเนี่ยเรียกร้องว่าอยากจะไปดูแสงใต้กันบ้างต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าแสงใต้เนี่ยที่เขาจัดไปดูแสงใต้น้อยกว่าแสงเหนือเนี่ยเพราะว่าอย่างแสงเหนือเนี่ยมันคือบริเวณที่เหนือเส้นอาร์กติกขึ้นไปใกล้กับขั้วโลกเหนือเนี่ยมันมีพื้นแผ่นดินอยู่ค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับขั้วโลกใต้คือแสงเหนือมันมีรัสเซียนอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์ก
โล่งอะทุกคนโล่งหมด อาร์กติก มันมีที่เที่ยวอ่ะ
มีกรีนแลนด์มีไอซ์แลนด์มีแคนาดามี阿拉สกาเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นดินมันเยอะแต่ว่าถ้าเกิดไปทางซีกใต้ขั้วโลกใต้ส่วนใหญ่เนี่ยพื้นที่ของแอนตาร์กติกเนี่ยมันเป็นทะเล
อ่า ครับ
แทบจะไม่มีแผ่นดินเลยอะ
ไม่มีคนอยู่ไม่มีเมืองใหญ่ๆ
ทีนี้ มันแผ่นดินยังไม่ค่อยจะมีเลยอะมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ที่ที่จะดูแสงใต้ได้อย่างเช่นทางอเมริกาใต้อย่างเงี้ยก็ดูแสงใต้ได้แต่ว่าใกล้เราที่สุดที่ดูแสงใต้ได้เนี่ยคือใต้สุดของประเทศออสเตรเลีย
ฮะ
มีหมู่เกาะที่ชื่อว่าทัสมาเนียเราต้องไปกันตรงจุดใต้สุดของหมู่เกาะทัสมาเนียอีกถึงจะมีโอกาสที่จะเห็นแสงใต้ได้ซึ่งปีนี้เราก็จะจัดกันในช่วงฤดูร้อนเราจัดไปในช่วงเดือนสิงหาคมฤดูร้อนของเราที่เราพูดถึงแต่ว่า ทางซีกโลกใต้เนี่ยฤดูมันกลับตาลปัตรกัน
เป็นหนาว
มันจะเป็นฤดูหนาว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงแสงเหนือ วันเดือนที่จะดูแสงเหนือก็คือตั้งแต่ตุลาคมจนกระทั่งถึงเมษายน แต่ถ้าจะดูแสงใต้เนี่ยมันต้องไปในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหาคมกันยายนนะครับที่โอกาสจะได้เห็นเยอะที่สุด เราก็เลยเลือกไปเอาช่วงกลางสิงหาคมเลย เพราะว่าเอาช่วงกลางฤดูหนาวของประเทศออสเตรเลียเลยนี่แหละที่จะมีโอกาสได้เห็นแสงใต้เยอะที่สุด เราก็จะบินโดยการบินไทยพี่ตะเกิง
ครับ
ไปลงที่เมลเบิร์น จากเมลเบิร์นเนี่ยเราก็จะนั่งเครื่องบินไปที่เกาะทัสมาเนีย เราก็จะไปชื่นชมธรรมชาติของทัสมาเนีย ออสเตรเลียเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามันเป็นทวีปที่แยกไปจากคนอื่น ธรรมชาติกับสัตว์นานาชนิดเนี่ยมันจะไม่เหมือนที่อื่น
มันไม่เหมือนที่อื่น
มันจะมีสัตว์แปลกๆที่ที่อื่นเขาไม่มีจิงโจ้นี่เป็นเรื่องแบบใครๆก็รู้ว่าออสเตรเลียมีจิงโจ้ แต่ทัสมาเนียเนี่ยมันจะมีตัวที่ประหลาดกว่าคนอื่นเขาก็คือตัวที่เรียกว่า Tasmanian Devil ซึ่งหน้าตามันก็ชื่อมันดูเป็น devil เป็นปีศาจนะ แต่ว่าหน้าตามันน่ารัก
ครับ
นะครับ เราก็จะไปชมสัตว์แปลกๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าทริปนี้เนี่ยเราไปตามล่าหาแสงใต้ เราก็จะไปนอนรีสอร์ทชายทะเลทางตอนใต้ของทัสมาเนีย ทริปนี้จะมีโอกาสที่จะเห็นแสงใต้ได้ทั้งหมดเนี่ย3 คืน
อืม
ก็จะเป็นอีกทริปหนึ่งที่ Around the World แล้วก็ผู้ร่วมทัวร์เนี่ย
จะต้องไปทำสถิติ
วัดดวงกัน
<laughs> ไปวัดดวง
เข้าไปดูกัน เพราะว่าแสงเหนือเนี่ยเรายังไม่มีสถิติว่าไม่เห็นนะ แสงใต้อันนี้จะเป็นทริปแรกที่เราจะจัดไปชม
ครับ
นะครับที่ทัสมาเนียเนี่ย <coughs> ก็จะได้เห็นกันอย่างเต็มที่ ทีนี้พอเราจัดไปแสงใต้เนี่ยก็ไปเห็นว่าเราไม่ได้บริษัทเดียวที่จัด จัดอื่นเขาจัดไปดูแสงใต้เหมือนกัน เราก็มาเปรียบเทียบดูเนี่ยของเราเนี่ยมีโอกาสจะเห็นแสงใต้เรายืดวันขึ้น ให้มีโอกาสเห็นแสงใต้มากกว่าคนอื่นเขาหนึ่งคืน ทริปทั้งทริปเนี่ยเราก็จะยาวคนอื่นเขาคือแบบทริปคนอื่นเขาอาจจะสั้นๆ แต่ของเราเนี่ยเน้นให้มันยาวไว้ก่อนให้มีโอกาสที่จะเห็นมากขึ้น
ครับ
กว่ากันสักคืนหนึ่งคือถ้าสมมติว่ามันได้เห็นเนี่ยมันก็ถือว่าดีใจแล้วอะถือว่าได้เป็นดวงที่ดีแล้ว แล้วก็เรานอกจากไปที่นู่นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเราได้เห็นธรรมชาติสวยๆ อีกสัตว์หนึ่งที่เราอยากจะเห็นจริงๆเนี่ยผมว่ามันน่ารักมากก็คือ
คือโคอาล่า
เพนกวิน
เพนกวิน
ที่ทัสมาเนียนี่มีเพนกวินด้วย ที่สำคัญเพนกวินที่นี่เนี่ยเป็นเพนกวิน
ไปดูพาต้า
ไม่พาต้าสิพี่ พาต้าผมสงสารเพนกวินที่พาต้า จะถูกกลุ่มอนุรักษ์นิยมเขาโจมตีอยู่นะพี่ตะเกิงเพนกวินที่ทัสมาเนียเนี่ยเป็นเพนกวินเขาบอกว่าพันธุ์เล็กที่สุดในโลก ชื่อว่า เพนกวินนางฟ้าก็จะตัวเล็ก แต่ว่าเราจะไปที่นู่นเนี่ยก็จะมีโอกาสเห็นมันขึ้นลงขึ้นลงชายหาดที่นู่น
ครับ
นะครับ ก็จะไปชมธรรมชาติที่สวยงามแปลกตานะครับเราก็เที่ยวในทัสมาเนียขากลับเราก็ต้องมาขึ้นลงเครื่องสนามบินที่เมลเบิร์นจากทัสมาเนียขาไปเราไปโดยเครื่องบินจากเมลเบิร์นไปขากลับเนี่ยเราจะนั่งเรือกลับ
อืม
นั่งเรือเราก็จะนอนในเรือชิลๆหนึ่งคืน เพื่อจะกลับมาแล้วเราก็มานอนที่เมลเบิร์นอีกคืนหนึ่งเพื่อให้มีเวลาได้พักผ่อนได้เที่ยวแล้วก็ได้ซื้อสินค้าของออสเตรเลีย
ครับ
ก่อนที่จะกลับบ้านที่เมืองไทยนะครับ ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ ออกเดินทางวันที่ 10 สิงหาคมถึง 20 สิงหาคม
ครับ
นะครับก็เป็นหนึ่งในทริปที่อยากเชิญชวนคุณผู้ชมให้ไปเที่ยวกับเราทีนี้วางอยู่บนโต๊ะของที่วางอยู่บนโต๊ะกับพี่เกอร์อันนี้จะเอามาแจกใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้แจกพรุ่งนี้
แต่ว่าเริ่มพูดตั้งแต่วันนี้เลยใช่ไหม
พูดว่าจะแจกพรุ่งนี้แล้วค่อยถามคำถามพรุ่งนี้
อ้าว
เพราะว่าคุณจะขาย
โปรโมทไว้ก่อนนะพรุ่งนี้มาดูด้วยแล้วเดี๋ยวพี่เกอร์
โปรโมทก่อน อันนี้คือกางเก
กางเกงไก่เบตงเหรอ
งซอฟต์พาวเวอร์ไก่เบตงนะฮะ
ครับ
นี่ต้องไปซื้อที่เบตงถึงจะได้นะแต่ว่าเราจะมาแจกทุกท่านวันพรุ่งนี้นะฮะติดตามรับฟัง
ครับ ครับ
แล้วใส่สบายๆเลยนะฮะ
คือกางเกงช้างเนี่ยมันก็ made in China แต่กางเกงเบตงเนี่ย made in Thailand แน่ๆ
Made in เบตง
ใช่ไหม made in เบตงเปล่าลองเปิด
ใช่ Made in เบตงนะฮะ
ต้องถลกกางเกงดูก่อน <laughs> ไม่ใช่
อันนี้ก็
made in China นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะแจกนะครับ
นะฮะเอาละ
ทีนี้เองคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยรอคอยเรามีครีมกันแดดชิลมาจำหน่ายคุณผู้ชมคือคุณผู้ชมหลายคนก็เรียกร้องว่าเมื่อไหร่จะกลับมาขายเพราะว่าเป็นครีมกันแดดที่เนื้อดีมากคือเนื้อของครีมกันแดดเนี่ยสู้ได้กับยี่ห้อ counter brand ของญี่ปุ่นเลยต้องบอกนะครับว่าครีมกันแดดของเขาเนี่ยยี่ห้อชิลนะครับอาจจะดูหน้าตาเฉยๆนิดนึงแต่ต้องเรียนว่าคุณภาพดีมากพี่เกิดลองดูสิผมลองให้ดูว่ามันซึมเร็วมากเลยนะครับคือเขาบอกว่าเวลาทาที่หน้าแล้วเนี่ยมันจะซึมหายไปกับหน้าอย่างรวดเร็ว แล้วมันก็สามารถที่จะกันแดดได้เนี่ยทั้งวันนะครับพี่ปองเนี่ยชอบมากถ้าคุณผู้ชมเคยชมพี่ปองตั้งแต่สมัยที่เราเปิด Around the World ใหม่ๆเนี่ยจะเห็นได้เลยพี่ปองเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้เลยเราดูในภาพตั้งแต่ตอนอดีตเลยเนี่ยนะครับก็คือเป็นตัวที่ดีมากพี่ปองเนี่ยจะบอกเลยว่าเวลาทาไปปุ๊บเนี่ยคือผมเองก็ไม่ได้ทารองพื้นนะแต่เขาบอกว่าเป็นครีมกันแดดที่1กลิ่นมันจะบางมาก2เวลาทาลงไปปุ๊บเนี่ยมันทาแป๊บเดียวเนี่ยมันซึมหายเข้าไปในเนื้อ นะครับแต่ว่าสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยหลังจากทาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยสามารถที่จะลงรองพื้นได้
ครับ
แต่งหน้าได้ตามปกติเลยพี่ถ้าลองทาดิพอจับดูเนี่ยมันเหมือนไม่ได้ทาเลยนะ
ซึมเข้าไป
คือมันซึมลงไปอย่างรวดเร็วแต่มันมีคุณสมบัติในการปกป้องผิวเราเนี่ย SPF 50 นะครับก็คือแสงแดดมาส่องมาที่หน้าเราเนี่ยคือไม่ต้องกลัวเรื่องของหน้าดำหน้าฝ้ามากเพราะมันสกัดไปแล้วเนี่ยถึง 50%
ครับ
นะครับก็เชิญชวนนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยหลอดหนึ่งเนี่ยขายที่650 บาทแต่ถ้าคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเนี่ยนะครับเราขายที่550 บาทอุ้ยพอออกปุ๊บเนี่ยพี่ปองมาขอเลยว่าขอไปขายที่แนวหน้าออนไลน์ด้วยได้ไหมเราก็จะเอาไปจำหน่ายที่นู่นด้วยก็ติดต่อสั่งซื้อมาได้ที่เบอร์เดียวกับจองทัวร์ของเราเนี่ยแหละครับ
<laughs> ครับ
061-421-2680 แล้วก็ 061-421-0110 นะครับ
ช่วงนี้ก็หน้าร้อนขนาดนี้นะฮะใช้เถอะ
ใช่แล้วไปเที่ยวกับเราดูต้องทาครับเพราะว่าเจอแดดร้อนเนี่ยมันหายไปเลยพี่ไม่รู้สึกเลยอะ กลิ่นก็จะอ่อนๆมากๆแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีสารบำรุงผิวที่มาจากธรรมชาติด้วยต้องบอกว่ามันออร์แกนิกนะครับตัวแล้วก็ลงทะเบียนขึ้นทะเบียนกับอย.เรียบร้อยนะครับสามารถสั่งซื้อได้แล้วก็พิเศษนะครับว่าถ้าสั่งซื้อตั้งแต่3หลอดเนี่ย จัดส่งฟรีไม่คิดค่าส่งนะครับหลอดละ550 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
พี่ตะเกิงดูตาไก่
ตาไก่พรุ่งนี้แจก
พรุ่งนี้แจกครีมทาไก่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาชวนไปเที่ยวที่อื่นๆต่อแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังว่าถึงทริปที่ผมไปเที่ยวกับพี่ปองมาไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมากับพี่ปองนะครับส่วนวันนี้เนี่ยเราขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ